ครูหนูปวดท้องอะค่ะ
ปวดท้องเหรอ
หนูก็ปวดค่ะครู
กินอะไรนอกเหนือจากอาหารโรงเรียนหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ได้กินอะไรเลยค่ะครู นอกจากวุ้นที่ครับเอามาขายค่ะ
อ่ะนักเรียนคะวันนี้ครูมีข่าวมาประกาศค่ะ ประกาศผู้ที่ได้รับทุนเรียนดีของโรงเรียนค่ะ
ครูค่ะคนที่ได้รับทุนก็มีอยู่คนเดียวนะคะก็คือครับอะ
แพรรู้ได้ยังไงอ่ะประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ ปีนี้ผู้ที่ได้รับทุนเรียนดีก็คือเด็กชายครับค่ะ เออดีเจจะตกเก้าอี้เลยนะคะ นี่ครูภูมิใจในตัวเธอมากนะ เพราะว่าเธอเป็นเด็กที่ดี แล้วก็ได้รับทุนเรียนดีมาตลอดเลยถึงแม้ว่าเออฐานะทางบ้านจะไม่ได้รับ support เอื้ออำนวยมากนะแต่เธอก็พยายามสุดๆเลย ทุกคนตบมือให้ครับอีกครั้งหนึ่งค่ะ เออ
เฮ้ยนี่แฟนแบบดี เออเนี่ยอิจฉาครับเนอะได้ทุนอีกแล้วอ่ะ
อิจฉาทำไมครับน่าสงสารออกลำบากด้วย
อ๋อเออใช่ฉันได้ข่าวว่าบ้านเขาแบบว่าแม่เขาขายขนมด้วยนี่ใช่ปะ
ใช่ใช่บ้านเขาขายขนม
ใช่ไหมเออเดี๋ยวต้องอุดหนุนหน่อยปะ
สวัสดีเพื่อนเพื่อน
อ้าวครับถืออะไรมาเนี่ย
นี่วุ้นที่แม่เราทำเองเอาเราเอามาขาย
อุ้ย
น่ากินมากเลยอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยดูดิดูดิอุ้ยสวย
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะถ้วยเท่าไหร่ครับ
อ๋อยี่สิบ
อุ้ย
เอายี่สิบบอ
อุ้ยเอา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 
เอาซื้อด้วย
เพื่อนเพื่อนทำอะไรกันนะ
เฮ้ยแพ้มาดูดินี่
นี่ครับวุ้นมาขาย
เออใช่ดูน่ากิน น่ากินมาก
กินมากเอาไหมเอาไหมเอาอันหนึ่ง
อ่ะนักเรียนได้เวลาเรียนแล้วคงอะไรกันเนี่ยไปนั่งที่เดี๋ยวนี้เลย
ค่ะคุณคะนี่ค่ะครับเอาขนมมาขายค่ะครูมาดูสิคะ
น่ากินมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะครู
น่ากินโอ๊ยนี่ครับเธอเอาขนมมาขายที่โรงเรียนเหรอ
ใช่ครับครู
ไม่ได้
ทำไมอะครู
ก็ก็มันผิดระเบียบโรงเรียนค่ะเขามีกฎอยู่เด็กนักเรียนเนี่ยห้ามเอาขนมมาขายกันเองในโรงเรียนแบบนี้นะคะไม่ได้ค่ะ
ครูค่ะก็ครับอะเขายากจนช่วยพ่อแม่ทำงานก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะ
มันเป็นกฎไงคะมันเป็นกฎของโรงเรียนเธอจะละเมิดกฎเหรอเนี่ยเราไม่รู้ว่าขนมเนี่ยถูกสุขลักษณะหรือเปล่า
ถูกครับครูแม่ผมทำเอง
อุ้ยก็ครูจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะคือมันไม่ได้รับการตรวจสอบมาตรฐานก่อนที่จะเข้ามาขายในโรงเรียนนะมีอย.ไหมมีอย.หรือเปล่า
โอ้โหครูวุ้นกะทิมันจะมีอย.ได้ยังไงคะ
นั่นแหละไม่มีอย.แล้วจะมาขายได้ยังไงถ้าเกิดนักเรียนกินไปแล้วท้องเสียในโรงเรียนเนี่ยทางโรงเรียนก็ต้องรับผิดชอบห้องเราอย่างเงี้ยครูก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบไม่ไหวไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วางวางวางเลยไม่ได้ห้ามซื้อขายกันเด็ดขาดค่ะไม่ได้ค่ะนี่ต้องริบนะริบริบริบไม่ได้เดี๋ยวเธอเอาไปแอบซื้อขายกัน น่ากินซะด้วยอ่ะไม่ได้อ่ะนั่งเรียนค่ะเรียนเรียนเรียน
อ้าวโหย
ทำไมครูต้องทำขนาดนี้ด้วยเนี่ย
ใช่สงสารครับมากเลยอ่ะอุตส่าห์ช่วยแม่ทำงาน
ไม่เป็นไรนะคะ
ทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยครับครับครับเอางี้แม่เอางี้แม่เดี๋ยวพรุ่งนี้นายเอามาขายใหม่แต่ว่าแอบแอบหน่อยอย่าให้ครูจับได้เดี๋ยวพวกเราอ่ะช่วยอุดหนุน
จริงเหรอเพื่อน
จริง
เออใช่จริงพรุ่งนี้นะ
ขอบใจมากนะเพื่อน
ไม่เป็นไร โอ้ยอากาศมันร้อนเนาะ
ร้อนมากเลยวันเนี้ย
กินน้ำแข็งดีกว่า
เออกินด้วยน้ำเย็นๆอืม
อืม เย็นชื่นใจ
อืม อืม ดีอากาศร้อนๆได้น้ำแข็งอย่างนี้
ค่อยค่อยยังชั่วหน่อย
หืมชื่นใจ
อืม อืมอืมเนาะอืมเฮ้ย เอาครับ
เพื่อนมาแล้ว
อืม
อุ้ยเมื่อวานไม่ได้กินวันนี้ต้องได้กิน
เฮ้ยมีใครเห็นเปล่า
ไม่มีครูใช่ไหมไม่มี
ไม่มีไม่มี
เออเออดี
ครูเฮ้ย
วิงั้นเอา
ดีดี
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
อันนี้
เอาอันนี้นะ
เอาอันนี้ดีกว่า
โอเคโอเค
โอเคขอบคุณมาก
อุ้ยช้อนหลุด
มีช้อนไหมเอ้ยนี่ไงช้อน
โอ้ยช้อนช้อน
อุ้ยช้อน
ช้อน
เออ
อยู่ช้อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูต้นทางให้ เร็วเร็วเร็วเพื่อน
เร็วเร็ว
ไม่มีใครมาเออ
ยี่สิบบาทนะ
เออได้เดี๋ยวเอาให้เอาให้
อ๋อโอเคเดี๋ยวเอาให้เลยนะ
เดี๋ยวให้นะ
ขอกินก่อนเดี๋ยวชิมก่อน รีบกินรีบกินเร็วเดี๋ยวครูมาเห็น อุ้ยขับดูต้นทางไว้เร็ว
โอเค
อืมอร่อยมาก
เหรอ
อร่อยมาก
ยังไม่มีครูเลย
อืมครับ อร่อยอร่อย
แม่นายทำอร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ใช่
ใช่ใช่ใช่
อร่อยจริง
เดี๋ยวไปดูต้นทางอีกนะ
ต้องแล้วแหละ โอ้ยครูคงยังไม่มาหรอกรีบกินรีบกิน
เฮ้ยรีบกิน รีบกินเร็ว
พรุ่งนี้เอามาอีกนะ
อืมใช่ใช่ใช่ฉันขอสองถ้วยเลย
ด้วยสองด้วย
อร่อยมาก
แอบแอบมาอีกนะ อร่อย
ครับกินน้ำเย็นหน่อยไหม
เออไม่เป็นไรอ่ะฉันไม่กินน้ำแข็ง
เอาเหรอ อืมโอเคโอเค
อ่ะทุกคนหยิบหนังสือขึ้นมาค่ะเปิดไปที่หน้าสิบห้านะเดี๋ยวจะเรียนต่อจากคราวที่แล้วค่ะ อ่ะเร็วๆสิ
งานสิบห้า
โอ้ยไปพักกลับมานี่ท่าทางอดละโหยโรยแรงกินกันอิ่มมากใช่ไหมเนี่ยใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเคนะสิบห้านะคะเปิดหรือยัง
เปิดแล้วค่ะ
อ่ะอ่านเลยลูกอ่าน
อ่านเลยใช่ไหมคะ
เห็นไหมแบบฝึกหัดโจทย์จะให้ทำอะไรคะ
เฮ้ย แฟนเป็นอะไรอ่ะ
ปวดท้องอ่ะ
ปวดท้องเหรอ อุ้ย โอ้
เป็นไรอ่ะ
อุ้ยฉันก็รู้สึกปวดท้องเหมือนกันน่ะ
อ้าวแฝดคุยรายการครูบอกให้อ่านโจทย์ไงทำแบบฝึกหัดค่ะ
อ๋อ
ทำตั้งใจค่ะ
ค่ะ ค่ะครู
คุยอะไรเด็กจิ๋ว เอ้าเด็กหญิงแพรทำไมเธอไม่ตั้งใจทำเธอบิดไปบิดมาทำไมค
ครูหนูปวดท้องอะค่ะ
ปวดท้องเหรอ
หนูก็ปวดค่ะครู
หนูก็ปวด อ้าวปวดท้องกันใหญ่เลยหูปวดกันทั่วหน้าแบบนี้แปลว่าพักกลางวันต้องไปแอบกินอะไรกันมาแน่ๆเลยกินอะไรนอกเหนือจากอาหารโรงเรียนหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ได้กินอะไรเลยค่ะครู นอกจากเอ่อวุ้นที่ครับเอามาขายอะค่ะ
ซ้าย นี่ไงนี่ไงเมื่อวานครูบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้เธอเอาวุ้นมาขายเพื่อนๆมันเป็นกฎของโรงเรียนแล้วเนี่ยแหละก็คือเหตุผลเห็นไหมเธอเอามาขายนี่ขนมเธอไม่มีอย.เพื่อนๆกินแล้วปวดท้องบิดไปบิดมาเนี่ยเห็นไหมอาหารเป็นพิษโหนี่มันแบบโทษร้ายแรงมากมันเหมือนกับว่าเธอทำร้ายเขาเลยนะเธอเคยได้ยินไหมกินอาหารเป็นพิษแล้วเข้าโรงพยาบาลแล้วตายเลยอ่ะนี่แล้วถ้าเธอทำเพื่อนตายเธอจะทำไงเธอรับผิดชอบไหวไหมเนี่ยแล้วทำให้โรงเรียนเดือดร้อนด้วยโรงเรียนก็ต้องมานั่งรับผิดชอบเนี่ยพาไปโรงพยาบาลกันหมดเลย
ครูครับ เขาบนที่แม่ผมทำอ่ะมันสะอาดนะครับ
จะอ่านอะไรนี่เธอดูดิเพื่อนนั่งปวดท้องกันหมดนี่สองสายนี่ก็คือกินบุญทั้งคู่ใช่ไหมแพรเธอกินหรือเปล่านั่นไงครับครูว่าเรื่องใหญ่แน่นอนเดี๋ยวครูจะต้องไปบอกผอนะแล้วอาจจะต้องเชิญแม่เธอมา ถ้าหนักเข้าอ่ะเธออาจจะต้องโดนเชิญออกจากโรงเรียนนะคะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่สิ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวครับฉันก็เห็นนายกินวุ้นของแม่นายด้วยไม่ใช่หรอ
เออใช่แฟดเรากินไปสักประมาณ สามถ้วยแน่
อ้าวแล้วทำไมไม่เป็นไรอ๋อเธอภูมิชินไงชินภูมิแข็งแล้วเธอกินทุกวันไงของมันไม่สะอาดกินทุกวันครูไม่ได้กินไงเนี่ยครูก็เลยไม่ปวดท้องอะไรเลย เออ เออ เออโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เอาครูเป็นอะไรคะ
ครูครูปวดท้อง
ฮะ เอาครูไม่ได้กินวุ้นไม่ใช่หรอคะทำไมถึงปวดท้องอ่ะ
นั่นน่ะสิโอ๊ยอู้ตายแล้วปวดท้องปวดท้องอ่ะปวดท้องอ่ะ
เออครูคะ
อะไรลูก
หนูว่ามันไม่ใช่พูนแล้วล่ะค่ะ
เอ้าแล้วมันอะไรอ่ะ
เออมันต้องเป็นของอะไรที่ทุกคนกินแล้วยกเว้นครับอะค่ะ
ยกเว้นครับทุกคนกินยกเว้นครับ
ของ เอออะไรอ่ะ
ครูคะครับไม่ได้กินน้ำแข็งค่ะครู
ฮะ น้ำแข็ง
ใช่เหรอครูครูกินน้ำแข็งหรือเปล่าคะเมื่อตอนกลางวันน่ะ
กินสิมันร้อนอ่ะ ปวดท้อง
โอ้โหยน้ำแข็งแน่ๆโหยมาจากไหนเนี่ยน้ำแข็งเนี่ยมีอย.หรือเปล่าสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะเออไปเอามาจากไหนอ่ะโอ้ยโรงเรียนเนี่ยไม่เช็คให้ดีๆเลย
เออนั่นสิเนี่ยเด็กอะท้องเสียกันทั้งโรงเรียนแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ นั่นน่ะสิโอ้ย
โอ้ฆาตกรชัดๆเลยเนี่ยทำให้เด็ก้ท้องเสียขนาดเนี้ย
โอ
ครูคะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะน้ำแข็งมาจากร้านไหนคะเนี่ยครู
เออ น้ำแข็ง มาจากโรงน้ำแข็งอะค่ะโรงน้ำแข็งของบ้านครูเอง
คุณฆ่าพวกเราแล้วว่ามีออย
มีออยไหมน้ำแข็งมันจะมีออยได้ยังไง มีออยไหมมีออยไหมมีออยไหม